ไปแล้วครับ <coughs> ตีไปตีมานะครับ กัดจนได้ครับ ตีอยู่นานนะครับ พักใหญ่เลย กว่าจะกัดนะครับ กัดผิดแล้วก็หายไปเลย ตีพักใหญ่ก็ออกมากัดอีกนะครับ ใช้เป็นกบยางแก้คันนะครับ นี่ครับ ตัวนี้มิดมิดเลย เดี๋ยว เดี๋ยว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  อ่า เนี่ยครับ สีเหลืองนะครับ ตัวนี้เข้าไปในปากเลย สภาพหมายนะครับ เป็น เป็นคลองที่เพิ่งลอกใหม่นะครับ แล้วก็สวะผิวน้ำเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ ตรงอื่นก็จะโล่งนะครับ วิธีการเลือกตีคลองอ่าสภาพหมายแบบนี้นะครับ ให้เราหาตรงที่มีที่หลบครับ อย่างเช่นพวกหญ้ากอบัวหรืออะไรพวกนี้ครับ ปลามันก็จะหลบอยู่ตามนั้นนะครับ เพราะว่ามันเพิ่งโดนแมคโครจกเพิ่งลอกไปนะครับ อ่า น้ำยังขุ่นๆอยู่เลยครับ เพิ่งลอกใหม่ๆ โอเคครับ สภาพหมายที่มีสวะผิวน้ำนะครับ ใช้กบยางแก้คัน ได้ผลดีครับ นี่ครับ กบยางแก้คันครับผม สุดยอดมากครับ